สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออนไลน์ V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนใดๆการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 404 นะ กับข่าวคริปโต 2024 อันนี้ก็จะเป็นข่าวของนะ รัฐบาลเยอรมนีโอนบิตคอยน์มูลค่า จำนวน 1,500 บิตคอยน์จำเข้า Coinbase นะเว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของสหรัฐนะ มูลค่า 3,500 ล้านดอลลาร์นะโอ้โห มหาศาลมากเลยนะ มาดูจากรูปที่เขาโอนเข้ามาเนี่ยแบบ นี่นะ 1,500 นะ นี่นะ โอ้โห นะ ไม่ธรรมดานะ ตัวนี้นะ ก็จะมีโอนเรื่อยๆ แต่โอ้โห ที่สำคัญ นี่เรียกว่าโอนแบบ ระดับชาติเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะนี่นะ โอเค มารอดูกัน ตามรายงานของ Bitcoin Magazine ได้เผยว่ารัฐบาลเยอรมนีเพิ่งโอน Bitcoin เนี่ยมูลค่านะ 1,500 BTC นะเข้าในกระดานเทรดอันดับหนึ่งของสหรัฐนะ คิดมูลค่า 935 ล้านดอลลาร์นะ 95 ดอลลาร์โอ้ผิดนะ นี่ไงตามที่บันทึกไว้บนระบบบล็อกเชนมีหลายอันเชื่อมโยงเข้ามานะ แม้ว่าบิตคอยน์ทั้งหมดที่โอนจะถูกย้ายไปใน wallet ใหม่นะ ที่ระบุ ไม่ได้ว่าเป็นกระดานเทรดใด แต่ว่าโอนเหล่านี้ถือว่าเป็นการโอนจำนวนมากมหาศาลนะดังกล่าวเนี่ยโอน BTC นะก็ ดังกล่าวไปยังกระดานเทรดคริปโตอันที่ไม่ได้บ่งชี้ว่าเป็นรัฐบาลเยอรมนีเทขายเนี่ยโอ้โหมูลค่าเนี่ยก็ 95 ล้านดอลลาร์ก็เกือบ 3,500 ล้านนะไม่ธรรมดานะนี่นะเป็นการโอนถือว่าอีกครั้งใหญ่นะในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่อีกอันนึงนะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็จะเริ่มเห็นข่าวจีนนะ รัสเซียนี่เป็นเยอรมนีนะก็ใหญ่อยู่นะต่อไปก็ได้เห็น การโอนครั้งใหญ่ระดับชาติระดับประเทศมากขึ้นนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะ บิตขุดเหมืองนะลงทะเบียนรับ 10 US DigiMiner Cloud Mining นะ ลงทะเบียนทันทีรับ 10 US นะเราสามารถเอาไป สร้างกำลังขุดต่อได้นะแล้วก็เว็บเทรดคริปโตอันดับ 1 เว็บเทรดคริปโตอันดับ 2 ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงถ้าจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย